แสดงอื่นๆอีกมากมายนะคะเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งรีบไปไหนนะคะรวมทั้งค่ำคืนนี้เราก็มีการประกวดชุดสวยด้วยนะคะเพราะฉะนั้นใครที่มาวันนี้นะคะเผลอๆอาจจะได้รางวัลกลับบ้านนะคะแล้วก็ที่สำคัญก็คือยังจะมีการ เต้นรำสนุกสนานเพราะฉะนั้นอยากจะให้ท่านๆพี่ๆทุกท่านนะคะด้วยออกมานะคะมา ร่วมกันนะคะมาสนุกร่วมกันในค่ำคืนนี้ค่ะค่ะก่อนอื่นก็ฟังเพลง สนุกสนุกเซิร์ฟๆกันก่อนกันละกันนะคะ อันนี้เป็นเพลงในละครนะคะถ้าใครชมเรื่องดาวจรัสฟ้านะคะก็คงจะรู้จักเพลงนี้ดี ชื่อว่า ออนซอนเดย์ ค่ะ พินแคนส่งข่าวบอกข่าว แววหวานก้องมาแต่ ไกล ลมฝน บนฟ้า ลอยไป ท้องนา ท้องไร่ รอเขียว ถ้าพี่ๆอยากจะออกมาสนุกข้างหน้าเชิญเลยนะคะรำได้นะคะออกมาสนุกกัน แววเสียงขับลำพริ้วลงลมหวานผสมเพลงแคนกล่อมเคียวเพลงชาวนาและแผ่วมาแล้วเชียวเป็นกลอนรำและบอกคำย้ำเตือนฤดูกาลใหม่เยือนโอสวรรค์บ้านนา ลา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  ลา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  ของเราสาวหนุ่มกุมแขนเกี่ยวและเกี่ยวไว้เกี่ยวรวง งามใบไม้ เขียววิไลน้ำใจบ้านป่า งามลำธารท้องนาเย็นลมพัดมาบ้านนาจึงสุขสันต์ นึกถึงบรรยากาศท้องนาท้องทุ่งนะคะ อย่างที่คุณหมออรวรรณว่านะคะ เมืองไทยนะคะ เรายังนึกถึงเมืองไทยอยู่ตลอดเวลา ด้วยน้ำจิตที่เปี่ยมล้นดวงใจสดสะอาดใสดุจดังน้ำลำธารรวมพลังออกเหือแรงทำงานออนซอนเดและเป็นแต่น่าชื่นบานฤดูกาลแสนหวานโอ้สวรรค์บ้านเรา ลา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  ลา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  น้ำใจบ้านป่าข้าวน้ำซาปลาหามาก็แบ่งปัน มีความรักยิ้มละไมทักทายว่ากล่าว มีไอ้ทุยหลังยาวไว้ขี่แก้เหงาเป่าแคนชมทุ่งนาด้วยน้ำจิตที่เปี่ยมล้นดวงใจสดสะอาดใสดุจดังน้ำลำธารรวมพลังออกแรงทำงานออนซอนเดย์และเป็นแต่น่าชื่นบานฤดูกาลแสนหวานโอ้สวรรค์บ้านเรา ลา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  ลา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  ค่ะขอมอบให้กับนะคะคุณลุงคุณป้าพี่ๆทุกคนนะคะในค่ำคืนวันนี้ค่ะค่ะแล้วพบกับนักร้องนะคะ